โอยเล่าเรื่อง สวัสดีวันจันทร์สอหนังไทยเรื่องล่าสุดของเนรมิตหนังฟิล์มที่เปลี่ยนแนวจากหนังสัตว์ประหลาด หนังแอคชั่นนักเรียนตีกันมาเป็นหนังรักวัยรุ่นแฟนตาซี สวัสดีวันจันทร์สอเป็นผลงานการกำกับของก่อชาคอนชัยปรีชาที่เคยฝากผลงานการกำกับ รักจัดหนัก สองพันสิบเอ็ด ในตอน ทอมแฮง อยากทำอะไรก็ทำตื่นมาอีกวันใครจะไปจำ คุณจะทำอย่างไรถ้าทุกวันคือจันทร์ที่วันที่หนึ่งเมษายนเอิร์ธนักศึกษาปีแปดที่ทุ่มสุดตัวในการจีบสายไหมสาวรุ่นน้องที่มีเต้เดือนมหาลัยเป็นคู่แข่งและมีรักเพื่อนสนิทคอยดูแลมีกิมจิแฟนรักเป็นคู่กัดวันจันทร์ที่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันสอบวันสุดท้ายเอิร์ธตั้งใจจะบอกรักสายไหมแต่ทุกอย่างกลับผิดแผนในคืนปาร์ตี้จบการศึกษาในคืนนั้นก่อนที่เอิร์ธจะตื่นมาพบว่าตัวเองติดอยู่ในวันจันทร์ที่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวนไปวนมาหนังวนลูปที่เหมือนจะออกมาเหมือนหนังวนลูปเรื่องอื่นๆที่ดูกันมาจนชินตาทั้งในหนังไทยเทศบรรยากาศการเล่าเรื่องตัวละครที่นำเสนอในแบบหนังวัยรุ่นเฮฮาสบายๆก่อนจะบทสรุปในแบบดราม่าหนังเล่าเรื่องสนุกดูเพลินครึ่งแรกสนุกไปกับการวนลูปตื่นมาทุกเช้าวันจันทร์ที่วันที่หนึ่งเมษายน ตามดูว่าจะทำอะไรในภาพที่ไม่ซ้ำเดิมก่อนที่ครึ่งหลังตามไปดูผลที่ตามมากับสิ่งต่างๆที่ได้กระทำไปในระหว่างที่วนลูป โอบโอบนิธิวิวัฒนวรางเด่นมากเอิร์ธเป็นตัวแบกหนังเดินเรื่องคนเดียวเล่นครบทุกบทบาทเฮฮาดราม่าแอคชั่นเล่นแบบลื่นไหลในทุกบทและทำให้เชื่อได้ว่าเป็นคนที่เหมือนจะรักคนอื่นแต่เอาจริงๆทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง พีพีปุณปรีดีคุ้มพร้อมรอดสวัสดในบทสายใหม่สวยใสในแบบสาวรุ่นใหม่อินฟู เป็นตัวละครที่ดูมีปมไปไปมามารู้สึกว่าสายไหมเป็นตัวละครที่ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองไม่แพ้กันวิกเตอร์ชัชวิทย์เตชรักพงศ์ดูดีกับบทรักเพื่อนสนิทหมอมูกูรูสายมูดังทางออนไลน์เล่นดีเล่นนิ่งดูเป็นธรรมชาติช่วยเสริม ในบทเด่นขึ้นสีหน้าท่าทางแววตาดีมากๆดูแล้วรับรู้สัมผัสได้ถึงความรักความหวังดีกับเพื่อนและความรักที่มีกับกิมจิแฟนสาวเบลวริศราจิตปรีดาสกุลแฟนสาวปากแจ๋วของรักที่ไม่ค่อยชอบเอิร์ธที่ไม่เอาไหนดูน่ารักรักสบายสบายปูนมิตรภักดีเป็นเต้เดือนมหาไลนักร้องวัยรุ่นดังที่มีแฟนคลับที่ตามจีบสายไหมบทสบายสบายแค่ดูปากแดงกองแกงแกงไปสักนิดไม่ค่อยรู้สึกเป็นนักร้องดังสักเท่าไหร่นัก สายเจริญปุระเป็นเจ๊ออยแม่ค้าขายข้าวกับสายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขพี่ปลาเพื่อนบ้านบ้าหวยชัดเจนในความเป็นนักแสดงสมทบแบบชาวบ้านบ้านบทแทบไม่มีอะไรแต่พลังของทรายกับสายป่านออกมาทะลุจอสรินทรานิยากรมาน้อยแต่ดูดีดูอบอุ่นกับบทแม่ของเอิร์ธเฟียวฟาวสุดสวิงริงโก้ในบทอาจารย์คุมสอบบทสนุกสนุกในแบบที่คุ้นเคยเอสคมกริตตรีวิมลมารับบทนายตำรวจนักพนันในบ่อนเน้นเน้นเฮฮาสบายสบายชวนให้นึกถึงบทแบบนี้ในหนังไทยที่อังเคิลหรือบุญถิ่นทวยแก้วเคยแสดงเอาไว้สวัสดีวันจันทร์สอเป็นหนังที่ดูได้เรื่อยๆดูแบบเพลินสบายสบายไม่ต้องคิดอะไรมากมีทั้งมุกตลกที่พอขำๆมีรอยยิ้มหรือฝืดๆบ้างตัวหนังไม่ได้น่าเบื่อแค่รู้สึกว่าหนังอาจขาด พลังดูบางเบานักแสดง ตัวละครอาจไม่ดึงดูด แต่ก็มาในงานสร้างโปรดักชั่นที่ไม่เลวร้าย สนุกสนาน เฮฮาสวัสดีวันจันทร์สอโชคดีมีความสุขระดับเศษหกส่วนสิบคะแนน